สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Jooninfinity Channel เล่าเรื่องนะครับอ้าวห่างหายกันไปนานนะครับ จากการทำคลิปนะครับแนวเล่าเรื่องนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมา บอกเล่านะครับ เรื่องประสบการณ์นะครับอ่าอีกหนึ่งเคสนะครับ เคสล่าสุดเลย จากการสวดมนต์คาถาพระมหาจักรพรรดินะครับ หรือว่าสวดมนต์บทอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมสวดบทคาถาพระมหาจักรพรรดิอยู่นะครับ ก็จะมาบอกว่า เดือนนี้จริงๆอะผมมีข่าวแย่ๆนะครับ แบบเครียดๆอยู่นะฮะภายในเดือนสองเดือนนี้คือว่าห้องเช่าที่ผมเคยทำคลิปบอกเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือว่าเจ้าของห้องเช่าเขาไม่ให้ผมต่อสัญญาเนาะผมก็เลยต้องออก จากห้องเช่านะครับ เพื่อจะไปวิ่งตลาดนัดเหมือนเดิม แต่ก็ยัง ไม่รู้ว่าจะวิ่งไหวหรือเปล่า เพราะว่าร่างกายเราก็ อ่าไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็อายุเราก็เริ่มเยอะแล้วด้วย เพราะว่าผมขายเป็นพ่อค้าขายผ้านะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ขายออนไลน์เหมือนไลฟ์สดอะไรเงี้ยเราไม่ได้ขายอย่างเขาเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนเราก็เลย มันก็เลยแย่หน่อย พอ คราวนี้ จุดที่ผมบอกว่าจะมาเล่าประสบการณ์ก็คือว่าผมทำ YouTube อีกหนึ่งช่องนะครับ ที่เป็นช่องหลักนะครับ เกี่ยวกับแนวทั่วไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้จับกระแสนะครับ การพนันออนไลน์อยู่นะครับ ก็คือว่า ผมอะจริงๆแล้วผมมีสปอนเซอร์นะ เข้ามาเยอะ สี่ห้า เจ้าเลย ที่จะให้ สนับสนุนผมนะครับ ในการทำช่องนะครับ แต่ว่าผมได้ปฏิเสธไปเพราะว่าเราด้วย เราอาจจะไม่เก่งพอหรือว่าเราจะแบบ อาจจะทำให้เขาไม่ดีพอ แต่ว่า มีสปอนเซอร์ท่านนี้ครับที่เข้ามานะครับ เสนอ ให้ผมทำนะก็คือว่าให้ ให้แค่แปะลิงก์นะครับ ไม่ต้องพูดอะไรเกี่ยวกับทางสปอนเซอร์เลย ในคลิปนะครับ แค่แปะลิงก์ลงไปในรายละเอียดนะครับ แล้วก็ปักหมุดนะครับในลิงก์นะครับ ขึ้นขึ้นบรรทัดแรกในการคอมเมนต์นะฮะก็คือว่าทำแค่นั้นนะครับ ผมก็ได้ค่าตอบแทนนะครับ มาจำนวนระดับหนึ่งนะครับ ก็ ถามว่า ทำกับ แค่ทำแปะลิงก์เนี่ยกับจำนวนเงินที่ได้มา ก็ถือว่าสบายสบายนะในการในการได้เงินก้อนนั้นมานะครับ ในการสนับสนุนนะฮะก็ถือว่าโอเค ก็ ในจุดที่เราแย่ก็ยังมีคนที่เข้ามาช่วย คือความหมายที่ผมจะสื่อนะครับ คือว่า ถ้าเราทำความดีไปเรื่อยครับ เดี๋ยว ผลตอบแทนแห่งความดีที่เราทำนะครับ หรือว่าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ก็จะตอบแทนเราเองนะครับ ไม่ว่าจะช้าหรือเร็วครับ ถึงคุณจะตกจากที่สูง แต่ว่าคุณอาจจะตกแบบมีฟูกนะครับหรือว่าเตียงนอนที่นอนรองรับนั่นเองไม่ได้ตกบนพื้นแข็งๆคุณอาจจะไม่ได้เจ็บตัวมากครับเอาบอกไว้ก่อนว่าปีนี้ผมเข้าเบญจเพสอีกหนึ่งรอบนะฮะอายุสามสิบห้าย่างเข้าสามสิบหกนะครับ ก็คือว่าแล้วก็เป็นปีชวดด้วย ปีชวดก็ถ้าเป็นคนจีนก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าปีชงอ่าชงใหญ่อะไรประมาณเนี้ย ก็ช่วงตกเราก็ตกจริงๆครับแต่ว่าเราถามว่าเราไม่ลำบากอย่างคนอื่นเขาไหมเราก็ไม่ได้ลำบากอย่างคนอื่นเขานะครับก็ยังแบบสบายนะครับก็ยังไม่ได้ลำบากอะไรมากมายแต่ก็ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนก็ถือว่าลำบากแต่ก็ยังอยู่ดีมีสุขครับไม่เจ็บไข้ ได้ป่วยนะครับก็ ถือว่าเป็น ผลแห่งความดีนะครับที่เราได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเป็นสปอนเซอร์ช่วยเหลือสนับสนุน ในการทำ คลิปนะในการทำช่อง YouTube นะครับแล้วเงิน ที่เขาสนับสนุนนั้นก็อาจจะมาใช้สอยนะครับแล้วก็เอามาทำบุญสักส่วนหนึ่งนะฮะก็ลืมบอกไปว่าผมได้รายได้จากทาง YouTube แล้วได้มาประมาณสองเดือนก็ถ้ารวมกับเงินสปอนเซอร์ก็ พออยู่ได้อยู่นะครับสำหรับตัวผมเองนะแต่ว่าถ้าเอาใช้จ่ายในครอบครัวหรือว่าใช้หนี้ใช้สินก็อาจจะยังไม่พอนะครับแต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะเอามาเป็นพอค่าขนมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอให้เป็นธรรมทานนะครับว่า ทำความดีคุณอย่าไปหวังผลตอบแทนนะครับยังไงซะ เขาก็อาจจะตอบแทนทางใดทางหนึ่งให้คุณ ก็ได้นะครับก็ ญาติธรรมทั้งหลายนะครับที่ได้รับฟังจนจบนะครับก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับแล้วก็ พระมหาจักรพรรดิทั้งหลายนะครับประทานพรให้ท่านทั้งหลายเจริญทั้งทางโลกทางธรรมนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับผม